สวัสดีจ้ะ เย็นวันอาทิตย์ special เล็กน้อยสำหรับวันนี้นะจ๊ะ แซงโจเวเช่ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดอย่างกับยาธาตุน้ำขาว เหมือนยาสตรีเพ็ญภาค
ตาเลยครับ
ตาพญานวกอู้ อ่ะ ลองดูแล้วกัน นะครับ อืม ไม่เคยชิม ราคาย่อมเยา ฉลากน่ากลัว แต่ขอ อืม กลิ่น อืม มันเหมือนกลิ่นพริกอะ มันมีกลิ่นพริก อืม
ครับ
ถือว่า ถือ ถือว่า ถือว่า น่าจะพอใช้ได้นะครับ สำหรับตัวนี้ แทนนิน กลางๆนะฮะ อ่ะ ต้องลองดูว่าปลายทางจะเป็นยังไง
ในคิทเช่น